สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ช่วงเล่าสู่กันฟังนะคะ ก็วันนี้ไม่ได้พาไปเที่ยวไหนนะคะ อากาศก็ยังไม่ดีนะคะ ฝนตกนะคะ ก็ว่าจะพาไปเก็บกระเทียมป่าก็ฝนตก ก็เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าละกันเนาะเดี๋ยวพาไปเข้าป่าค่ะ ก็มาถึงเล่าเรื่องของตัวเองนะคะ จริงๆอ่ะก็มีเรื่องราวเยอะแยะมากมายนะคะ ที่เขาเรียกว่ามีเพื่อนๆเล่าสู่กันฟังนู่นนี่นั่นแต่ก็คือจะไม่ถนัดเล่าเรื่องของคนอื่นเนาะก็เลยจะมาเล่าเรื่องของตัวเองดีกว่านะคะ มันจะได้เขาเรียกว่ามันจะได้รู้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเล่าเรื่องของคนอื่นเนี่ยบางทีเราก็รู้มาแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เงี้ยใช่ไหมคะมันก็จะไม่ต่อเนื่องเนาะทีนี้ก็เลยมาเล่าเรื่องของตัวเองดีกว่านะคะ มันจะถนัดมากกว่านะคะ ก็เรื่องก็มีอยู่ว่าที่เจี๊ยบเกริ่นไปในคลิปที่แล้วนะคะ ว่าเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่ามีแฟนฝรั่งได้ยังไง แล้วก็มีแฟนฝรั่งทำไมถึงพูดภาษาอังกฤษไม่เป็นนะคะ วันนี้ก็จะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ คือก่อนอื่นเจี๊ยบก็อยากจะเกริ่นว่าเจี๊ยบจะไม่ได้เล่าเรื่องของเจี๊ยบเนี่ยแล้วก็มีบุคคลอื่นเข้ามาในคลิปนะคะ เพราะว่าอ่าก็ไม่รู้ว่ามันจะมีปัญหาอะไรตามมาภายหลังไหมนะคะ เดี๋ยวก็จะมีคำถามว่าอืมคนนั้นคือใครอะไรยังไงใช่ไหมคะ ฉะนั้นก็ขอเล่าเรื่องของเจี๊ยบกับแกสองคนเลยละกันนะคะ กับแฟนเจี๊ยบสองคนเลยละกันนะคะ เรื่องก็มีอยู่ว่าขอเกริ่นนิดนึงก็คือแฟนเจี๊ยบเนี่ย แกมาทำงานอยู่ที่ประเทศไทยนะคะ ก่อนที่จะเจอเจี๊ยบเนี่ย แกเป็นอาจารย์สอนภาษาอังกฤษนะคะ ก่อนที่จะเจอเจี๊ยบเป็นเวลาประมาณสามปีนะคะ อาจจะสามปีกว่าๆประมาณสามปีนะคะอ่ะก็ทำให้แกพูดภาษาไทยได้ในระดับหนึ่งนะคะ ก็คือพูดภาษาไทยก็คือรู้เรื่องเลยค่ะ เพราะว่าตอนที่แกมาจีบเนี่ยก็คือแกใช้ภาษาไทยมาจีบนะคะ เพราะว่าจะไม่ได้ภาษาอังกฤษเลยนะคะอ๋อแล้วแกก็ที่ได้ภาษาไทยก็คือ แกก็เรียนภาษาไทยจากประเทศออสเตรียเนี่ยแหละค่ะ มีคนสอนภาษาไทยให้นะคะ ก็คือสอนพูดไทยนะคะ ไม่ได้สอน ไม่ได้สอนอ่าน ไม่ได้สอนเขียน แค่สอนพูดนะคะ ก็เลยทำให้แกเนี่ยได้ภาษาไทยเก่งในในระดับหนึ่งนะคะ ทีเนี้ยแกก็ไปทำงานเป็นอาจารย์สอนภาษาอังกฤษที่ประเทศไทยนี่แหละค่ะออยู่มาวันหนึ่งแกก็มาเห็นเจี๊ยบนะคะ มาเจอเจี๊ยบนะคะ ณ ตอนนั้นเนี่ยเจี๊ยบคิดว่ามันน่าจะเป็นอาการเหมือนสะดุดตาครั้งแรกหรือ หรือรักแรกพบอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ประมาณนั้นนะคะอ่ะเดี๋ยวจะพูดมากเดี๋ยวจะว่ายอตัวเองนะคะ ทีเนี้ยด้วยความที่แกอยากรู้จักนะคะ แกอยากรู้จักเจี๊ยบเนี่ย แกก็เลยไป วางแผนมาว่าเออจะทำยังไงถึงจะได้รู้จักเจี๊ยบก็คือเจี๊ยบเป็นคนที่ไม่ได้สนใจฝรั่งก็คือเห็นฝรั่งเจี๊ยบก็ไม่ได้สนใจไม่ได้มองไม่อะไรทั้งสิ้นเพราะว่า ไม่ได้อยากมีแฟนฝรั่งกับเขานะคะก็คือเจี๊ยบก็เข้าใจเนาะว่า คนที่อยากมีแฟนฝรั่งเนี่ยก็มีเขาเรียกว่ามีเหตุผล ร้อยแปดพันเก้าเนาะก็คือบางคนก็อาจจะมีแบบ อยากมีลูกครึ่งฝรั่งอะ บางคนก็ เอ่อ เบื่อกับแฟนคนไทยนะคะแฟนคนไทย เขาเรียกว่าเอือมระอากับคนไทยแล้วก็อยากมีแฟนฝรั่งอะไรเงี้ยแล้วบางคนก็ อยากมีแฟนฝรั่งเพื่อมาจุนเจือฐานะครอบครัวอะไรประมาณนั้นนะคะแต่เจี๊ยบเนี่ยไม่ได้อยากมีแฟนฝรั่งเพราะว่า มันไม่ได้มีความจำเป็นที่ต้องมีแฟนฝรั่งเพราะว่า ตอนที่เลิกกับพ่อของลูกใช่ไหมคะเขาก็ ซื้อนาให้ยี่สิบหกไร่นะคะก็คือว่าถ้าเจี๊ยบไม่มีอะไรทำจริงๆเนี่ยเจี๊ยบก็กลับไปทำนาได้นะคะเพราะว่านานั้นเป็นสิทธิ์ชื่อของเจี๊ยบโดยตรงนะคะแล้วก็ แม่ก็ ไม่ได้เดือดร้อนแม่ก็มีนาของแกอยู่สามสิบห้าไร่นะคะแม่ก็ตอนที่ตอนที่เจี๊ยบตอนนั้นก็คือเคว้งคว้างว่าเออจะทำไงกับชีวิตนะคะตอนนั้นนะ แม่ก็บอกก็ทำนาใครทำนามันก็คือนาเจี๊ยบก็มียี่สิบหกไร่แม่ก็มีสามสิบห้าไร่ก็คือทำไม่เป็นไรก็คือแม่ก็บอกกลับมาอยู่บ้านก็ไม่เป็นไรนู่นนี่นั่นใช่ไหมคะ ก็ทีเนี้ย ด้วยความที่เราไม่มีความจำเป็นเหมือนคนอื่นเขาว่าเออต้องมีแฟนฝรั่งนู่นนี่นั่นนะทีเนี้ยเราก็ไม่ได้สนใจฝรั่งใช่ไหมคะก็ไม่ได้ เห็นแกก็คือไม่ได้สนใจไม่ได้แรงสิ้นด้วยความที่ ด้วยความที่แกเห็นว่าเราไม่สนใจแกเนี่ยแหละค่ะมันก็เลยทำให้แกเนี่ยอยากรู้อยากรู้จัก อยากรู้จักว่าเอออะไรยังไงนะคะแกก็เลย อยู่มาวันนึงนะคะแกก็เลยไป คิดมาว่าจะทำยังไงถึงจะได้รู้จักจะได้พูดคุยกับเจี๊ยบนะคะทีนี้แกก็เลย อ่าวันอยู่มาวันหนึ่งแกก็ เข้ามาถามเจี๊ยบนะคะว่าอ่า คุณพูดภาษาอังกฤษไม่เป็นใช่ไหมนะคะทีนี้เจี๊ยบก็เลยพูดว่าใช่ ก็คือถามมาก็ตอบไปทีนี้แกก็เลยถามขึ้นว่า แล้วคุณอยากเรียนภาษาอังกฤษไหม เจี๊ยบก็เลยพูดขึ้นไปว่า ก็อยากเรียนนะก็คือเราก็รู้ว่าแกเป็นอาจารย์สอนภาษาอังกฤษใช่ไหมคะก็เลยตอบไปด้วยมารยาทก็คือตอบไปว่าก็อยากเรียนนะ ทีนี้แกก็เลยพูดขึ้นอีกว่า แล้วถ้าผมสอนภาษาให้คุณคุณจะเรียนไหม เจ๊ก็เลยตอบไปว่าไม่มีเงินเรียนหรอกค่ะเจ๊ก็เลยพูดไปอย่างนี้ใช่ไหมคะทีเนี้ยแกก็เลยพูดขึ้นอีกว่า แล้วถ้าผมสอนให้คุณครึ่งราคาเนี่ยคุณจะเรียนไหม เจ๊ก็เลยตอบไปว่าครึ่งราคาเจ๊ก็ไม่มีเงินเรียนหรอกค่ะเจ๊ก็เลยตอบไปงี้ใช่ไหมคะทีเนี้ย แกก็เลยเงียบไปประมาณ กี่วินาทีจำไม่ได้นะคะเงียบไปสักพักหนึ่งแกก็เลยพูดขึ้นว่าแล้วถ้าผมสอนให้คุณฟรีๆอ่ะคุณจะเรียนไหม ทีนี้พอจะได้ยินคำนี้เจ๊ก็ไม่รู้จะตอบยังไงแล้วค่ะในเมื่อมันมาแบบนี้แล้วก็เลยตอบไปว่า ก็สอนให้ก็เรียน <laughs> ก็คือตอบไปแบบงงๆก็เลยก็เลยบอกแกไปว่าถ้าสอนให้ก็เรียน ทีนี้ อ่า ก็เลยนัดกันว่าเออวันต่อมาเดี๋ยวจะมาสอนกี่โมงถึงกี่โมงนะคะ แล้วก็วันต่อมาแกก็มาจริงๆค่ะมากับถือหนังสือมาสามเล่มหนังสือเรียนมาสามเล่มหิ้วมาเลย หิ้วหนังสือเรียนมาสามเล่มแล้วก็ <laughs> จะเล่าให้ฟังว่าเล่มที่หนึ่งนี่ก็คือ A ถึง Z เลยนะคะเล่มที่สองนี่ก็คือผสมคำเล่มที่สามเนี่ยก็เป็น ประโยคนะคะอ่ะเดี๋ยวขอเกริ่นนิดนึง คือเจี๊ยบเนี่ยเป็นคนที่เรียนน้อยนะคะก็คือ อ่า ตอนที่เป็นเด็กเนี่ยก็อยู่กับพ่อกับแม่ไม่รู้จำไม่ได้ว่ากี่ขวบนะคะแล้วก็พ่อกับแม่ก็เลยส่งไปที่บ้านป้านะคะให้ป้าเลี้ยงที่อรัญนะคะอรัญญประเทศนะคะแล้วก็ พอถึงอายุที่ต้องเรียนปหนึ่งก็เลยส่งไปบ้านยายนะคะก็ ไปเรียนอยู่ที่บ้านยายก็ปหนึ่งถึงปหกนะคะพอจบปหนึ่งถึงปหกเนี่ย เจี๊ยบก็ ไป หาพ่อกับแม่ที่กรุงเทพนะคะก็คือ คือรุ่นของเจี๊ยบเนี่ยมันเป็นรุ่นสุดท้ายที่เขายังไม่บังคับให้เรียนถึงมสามนะคะเด็กๆก็คือเรียนจบปหกก็คือ ถ้าคุณไม่อยากเรียนคุณก็แล้วแต่คุณอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็พอหลังจากรุ่นของเจี๊ยบรุ่นต่อไปก็คือเขาเป็นรุ่นบังคับคือเด็กๆทุกคนต้องเรียนถึงมสามอย่างอย่างต่ำก็คือต้องเรียนถึงมสามนะคะทีเนี้ย ด้วยความที่ อ่ามันห่างไกลพ่อแม่เนาะเด็กๆทุกคนที่ห่างไกลพ่อแม่เนี่ยเจ๊คิดว่าก็อยากไปอยู่กับพ่อกับแม่อยู่แล้วนะคะก็คือเจ๊ก็เลยไปอยู่กับพ่อกับแม่ที่กรุงเทพนะคะแล้วก็ ด้วยความที่ไม่ได้คิดไกลว่าเออการเรียนมันมีความสำคัญกับชีวิต มาทุกวันนี้ก็คือมารู้เลยว่า เออจริงๆอ่ะมันต้องเรียนอันดับแรกก็คือต้องเรียนเรื่องเขาเรียกว่าเรื่องอะไรเนี่ยมันสามารถจะฝึกกันได้แต่ว่าความรู้เนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญที่สุดเจ๊ก็เลยจะบอกทุกวันนี้บอกลูกของตัวเองตลอดว่า ตอนนี้ก็คือหน้าที่ก็คือต้องเรียนก็คือไม่อยากให้เป็นเหมือนแม่ก็คือ แม่ไม่มีความรู้อะไรแล้วก็มันจะเขาเรียกว่าดำเนินชีวิตยากนะคะ ก็พยายามบอกลูกตัวเองว่า สิ่งสำคัญที่สุดคือต้องเรียนเด็กๆคือตอนนี้ต้องเรียนเรื่องอื่นเนี่ยมัน สามารถจะฝึกกันได้เรื่องการเรื่องงานมันสามารถจะฝึกกันได้แต่อันดับแรกคือต้องเรียนนะคะก็บอกลูกตัวเองเนาะ อ่าแล้วก็โอเคเรื่องก็คืออ่ารู้แล้วทำไมถึงพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ใช่ไหมก็คือ อ่าเรียนน้อยนะคะเป็นคนเรียนน้อยนะคะทีนี้ ก็เรียนกัน มาสอนกันเนี่ยก็คือที่แรกก็มาสอนเหมือนอาจารย์สอนนักเรียนปกติเลยเนี่ยค่ะก็คือสอนกัน สอนกันก็ หมดเวลาก็แยกย้าย จำไม่ได้ว่ากี่วันนะคะไม่ได้นับว่ากี่วันก็หลายวันนะคะก็คือตอนนั้นก็เป็นอาจารย์กับกับนักเรียนคือปกติ พอผ่านไปสักพักหนึ่ง เริ่มจะแบบ สอนหนังสือเสร็จพอพอพอเสร็จพอพอถึงหมดเวลาเรียนใช่ไหมคะก็ ชวนไปกินข้าวนะคะชวนไปกินข้าวทุกวันแต่ก็คือเจ๊ยบก็ไม่เคยไปกับแกเลยค่ะเพราะว่า จะมีความรู้สึกว่าเจ๊ยบไม่อยากเดินกับฝรั่งเนาะเพราะว่าเจ๊ยบก็เรียกว่าไม่ชอบไม่ชอบแล้วก็กลัวคนมองนู่นนี่นั่นเงี้ยค่ะก็เลยไม่เคยได้ไปกับแกแกชวนทุกวันก็คือเจ๊ยบก็ไม่ไปกับแกนะคะแล้วก็ อยู่มาวันหนึ่ง อ่าแกก็เลย เขาเรียกว่า อยากจะรู้จักเรามากขึ้น ว่าอะไรยังไงใช่ไหมคะทีนี้แกก็เลยมาถามเรื่อง ครอบครัวนะคะก็ถามเรื่องแม่เรื่องลูกเรื่องแฟนนะคะ แล้วเจ๊เป็นคนที่มาถามเจ๊เรื่องแฟนเก่านะคะทำไมถึงเลิกกันทีเนี้ยเจ๊ก็เลยด้วยความที่แบบ เจ๊เลิกกับแฟนเนี่ยเจ๊ก็ไม่ได้ไปเล่าอะไรให้ใครฟังเยอะเพราะว่า คือเจ๊เนี่ย ก็รู้แต่เองดีว่าเจ๊เป็นคนยังไงก็คือที่เลิกกับแฟนเพราะว่าเจ๊เป็นคนเอาแต่ใจตัวเองคนนึงนะคะแล้วก็แฟนเก่าเนี่ยเป็นคนที่ ใจแข็งคนนึงเอาแต่ใจตัวเองคนนึงใจแข็งเวลาทะเลาะกันเนี่ย โกรธกันเดือนนึงมั่งสองเดือนมั่งสามเดือนก็มีนะคะก็คือโกรธกันแล้วก็ทะเลาะกันแล้วก็ เดินผ่านกันก็ไม่มองหน้ากันนอนหันหลังให้กันทุกวันอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้แบบ อยากจะฝากไปถึงเอ่อ คนที่มีแฟนคนที่มีภรรยานะคะก็คือ คือครอบครัวเนี่ย อันดับแรกเลยก็คือต้องต้องต้องคุยกันนะคะถ้าไม่คุยกันเนี่ย จาก รักกันหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะเหลือศูนย์ได้นะคะก็คือมัน เนี่ยมันเป็นประสบการณ์ของเจี๊ยบเลยก็คือ ถึงจะรักกันแค่ไหนแต่ถ้าสมมติว่าคนเราไม่เข้าใจไม่จับเข่าคุยกันไม่คุยกัน ความรักมันจากหนึ่งร้อยมันก็ทำให้ศูนย์ได้นะคะ เจี๊ยบก็เลยเล่าให้แกฟังด้วยความที่แกเนี่ย เป็นคนไม่รู้จักเจี๊ยบแล้วแกก็ก็เลยเหมือนจะแบบ เบรกเจี๊ยบไม่ได้เหมือนคนอื่นใช่ไหมคะก็คือถ้าสมมุติว่า จะไปเล่าให้แม่ฟังเนี่ยแม่ก็จะเบรก ก็เป็นคนอย่างนี้ไงอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะทีนี้ถ้าเล่าให้เพื่อนหรือเล่าให้ใครฟังที่รู้จักเจี๊ยบเนี่ย ก็จะบอกก็เป็นคนอย่างนี้กันไงอ่านะคะทีเนี้ยพอเล่าให้แกฟังเนี่ยมันมีความรู้สึกแบบ ที่เราได้แบบระบายในสิ่งที่เราแบบ อยากจะ อยากจะพูดแต่ไม่ได้พูดไม่มีโอกาสได้พูดมันก็เลยทำให้เรารู้สึกดีแบบ ที่ได้ระบายระบายความในใจของตัวเองออกไปเนี่ยค่ะ อุ๊ยเวลานานไปมากๆแล้วนะคะ เดี๋ยวจะขอตัดเป็นอีกคลิปไปนะคะ เพราะว่าก็เข้าใจเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าถ้าทำคลิปยาวเกินไปเดี๋ยวจะไม่มีเวลากลับไป ตอบจดหมายของเพื่อนๆคนอื่นนะคะ ก็เดี๋ยวขอตัดเป็นคลิปหน้านะคะ เดี๋ยว พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ